เมืองเวสาลีเนี่ยเดิมเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะ เป็นเมืองที่มี พระราชาเนี่ยที่ปกครองประเทศนะ เป็นคณะเลยเป็นระบบประชาธิปไตยเลย ถึง 7,707 พระองค์นะในสมัยนั้นก็มีระบบประชาธิปไตยแล้วนะมีกษัตริย์ 7,707 พระองค์แต่ว่าในแต่ละยุคเนี่ยก็จะ มีผัดกันเวียนขึ้นมาเป็นประธานนะแต่เวลาการปกครองก็ปกครองร่วมกัน นะเป็นเมืองที่ไพบูลย์นะ มีปราสาทสำหรับพระราชวังเนี่ย 7,707 หลังนะ มีพระราชอุทยาน 7,707 หลังนะ มีสระโบกขรณีเนี่ย 7,707 หลังนะ เดิมนี่เป็นเมืองที่ไพบูลย์นะมีมนุษย์เกินกลมากเลยอุดมสมบูรณ์มากนะ ก็สืบทอดกันมาเนี่ยเป็นเมืองที่สามัคคีกันมาก มีความเข้มแข็งกันมาก แต่พอเข้ายุคสมัยปัจจุบันกับ เกิดภัยแล้งขึ้นมานะพอเกิดไฟแล้งก็คือฝนไม่ตก ฝนไม่ตกนี่นะ ข้าวกล้าก็ตายเนี่ยนะ สมัยนั้นนี่เขายังไม่ได้มีการทำเขื่อนนะ การกักเก็บน้ำเพื่อทำนี่ก็ต้องอาศัยฝนตกต้องตามฤดูกาลนะ แต่ยุคสมัยนั้นฝนกับแล้งไม่ตกเลยนะ พอฝนไม่ตกนานวันเข้าข้าวกล้าก็ตายนะไม่มีน้ำนะ แม่น้ำน้ำต่างๆก็แห้งหมดนะ พอเกิดภัยแล้งขึ้นมาเนี่ย คนจนตายก่อนนะคนจนไม่ได้มีข้าวเก็บไว้ในคลังในยุ้งฉางมาคนจนตายก่อน พอคนจนตายมากเข้ามากเข้าเนี่ยนะ เขาก็ขนศพเนี่ยไปไว้อยู่นอกพระนครนะ คนอินเดียเขา นะ จะเผานี่มันต้องเป็นพวกชนชั้นสูง นะตอนนั้นคนจนตายเยอะมากก็เลยขนไปนอกไปกองไว้งั้นนะ ผลจากการที่ซากศพมากเข้ามากเข้ามากเข้าเนี่ยนะ พวกอมนุษย์ได้กลิ่นนะ มันก็เลยพวกอมนุษย์ก็เลยเข้ามาสู่พระนครนั่นเอง พวกอมนุษย์ที่ชอบสิ่งปฏิกูลพวกซากศพก็คือเป็นพวก อสุรกายนะ อสุรกายเนี่ยนะ ในมิติที่ มีมิติที่ ใกล้เคียงที่อยู่เนื่องกับมิติมนุษย์เนี่ย จะมีทั้งสุคติภูมิและก็ทุคติภูมิ สุคติภูมิก็คือพวกภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดาพวกนี้จะมีมิติที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากเลย สามารถเชื่อมประสานกันง่ายมากเลย ส่วนอบายภูมิก็จะมีพวก นะนอกจากสัตว์เดรัจฉานแล้วก็นะ พวกสัมภเวสีนะ มิติที่ เป็นพวกที่ถูกพันธะยึดโยงอยู่ เราก็เปรตนะเราก็พวกอสุรกาย เปรตนี่ก็จะเป็นพวกที่หิวกระหายมาก อสุรกายนี่นะ จะเป็นพวกมีวิบากอัดแน่นแล้วก็หลงนะก็จะชอบพวกกินสิ่งปฏิกูลสิ่งสกปรกโสโครกต่างๆเนี่ย ถ้าอย่างในยุคสมัยนี้ที่เราพอจะรู้จักหน่อยก็พวก เนี่ย ผีปอบเนี่ย ผีกระหังผีกระสือพวกเนี้ยเนี่ยพบ อสุรกายทั้งนั้นนะ พอพวกอมนุษย์เข้ามาเนี่ยพลังงานที่ไม่ดีมันก็ยิ่งอบอวลเข้าไปใหญ่แล้วนะเพราะว่าอสุรกายนี้วิบากมากหมุนวนเป็นพลังงานที่หนักนะ มันก็จะทำให้กระแสพระนครอบอวลอยู่อย่างนั้นนะ พออสุรกายมากสิ่งที่ตามมาก็คือ โรคระบาด นะเพราะว่ามันยิ่งปฏิกูลขึ้นไปใหญ่พอยิ่งปฏิกูลขึ้นไปใหญ่ก็ โรคระบาดก็เกิดขึ้นนะ อหิวาตกโรคโอ้โหถ้าสมัยก่อนอหิวาตกโรคขึ้นนี่เรียบร้อยเลย นะเพราะว่าไม่ได้มีวัคซีนเหมือนสมัยนี้เนี่ยตายกันเบื่อนะต้องหนี ให้ทันนะไม่สามารถเก็บข้าวของทันเลยเพราะว่า ถ้าอหิวาตกโรคเกิดในสมัยนั้นนี่คือระบาดกันเร็วมากเลยนะ พอเมืองเวสาลีเผชิญกับภัย3อย่างเนี่ย ทุกพิกภัยเนี่ยฝนแล้งข้าวกล้าตายหมดนะคนจนตายกันเกลื่อนเลยนะ แล้วก็อมนุษยภัยเนี่ย เข้ามาสู่พระนครก็มันทำให้บรรยากาศข้างในมันอบอวลไปหมดเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลกระแสไม่ดี แล้วก็ พยาธิภัยนะภัยจากโรคระบาดคนก็ยิ่งตายกันมากเลยนะ พอคนตายกันมากนี่จากเมืองอุดมสมบูรณ์ก็โอ้โหประสบเพศภัยหนักเลย นะ พวกชาวพระนครก็เลยได้รวมตัวกันเข้าเฝ้าพระราชา ได้กราบทูลว่าเนี่ยนะภัยสามอย่างเนี่ยเกิดขึ้นที่พระนครแล้วเนี่ย ชร้อย พระราชาจะไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมนะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยเทคโนโลยีใช่ไหมเขาอยู่กับธรรมชาตินะ ฝนตกตามต้องฤดูกาลมีน้ำทำนาเก็บเกี่ยวทุกอย่างมันเป็นไปตามนี้หมด พระราชาที่ขึ้นครองเมืองผู้นำประเทศเนี่ย ต้องตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพระราชาตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเนี่ยเทวดาก็จะปกปักรักษาก็คือเทวดาจะลงมาใกล้ชิดมนุษย์มากเพราะว่าคนมีบุญโดยเฉพาะพระราชาต้องเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ มีทศพิธราชธรรมนะ เทวดาปกปักรักษาทุกอย่างมันก็จะ เป็นไปตามกลไกธรรมชาติฝนตกต้องตามฤดูกาลต่างๆฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน ประเทศก็จะสงบสุข แต่เมื่อยุคสมัยใดพระราชาไม่ตั้งอยู่ในธรรมนะ เอาแล้วเทวดาก็หลีกออกแล้วเพราะว่า มันเริ่มเกิดกระแสไม่ดีในเมืองขึ้นมานะ พอเทวดาหลีกออกภัยต่างๆจะเริ่มตามมา ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลบ้างอะไรบ้าง ถ้ายุคสมัยนี้นี่ไม่ต้องคุยกันเลย เพียงแต่ว่ายุคสมัยนี้เราก็ยังอิงพวกเทคโนโลยีพวกวิทยาศาสตร์ต่างๆแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณนี่เขา อิงกับธรรมชาติล้วนๆเลยนะเนี่ยอย่างน้ำเนี่ย ฝนแรงไม่ตกไม่ยุคนี้เรายังมีเขื่อนสมัยนั้นไม่มีเขื่อน ก็คือแล้งกันเลย นะ ก็เลยได้กราบทูลพระราชาว่าชลอยพระองค์จะไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมนะ พระราชาก็เลยนะเรียกคณะปกครองทั้งหมดนะเพราะว่าเจ้าฤชวีนี่เขาปกครองกันเป็นคณะนะเราก็ตรวจสอบว่านะ เรา ไม่ตั้งอยู่ในธรรมด้านใดบ้างนะ ก็พอตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่า ทุกอย่างทำถูกต้องตามพุทธธรรมประเพณีทั้งหมดเลย ไม่ได้มีผิดเลยนะ เมื่อพระราชาตั้งอยู่ในธรรมทำถูกต้องตามประเพณีต่างๆนะก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมละที่วงจรหมู่ที่ต้องรับกัน นะคณะปกครองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะ แต่เมื่อเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหานะ ก็เลยปรึกษากันว่าเราจะทำอะไรกันดีนะ ก็มีเจ้าฤชวี ท่านหนึ่งเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลกนะ พระพุทธเจ้านะ อุบัติขึ้นมาเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะ เพื่ออนุเคราะห์แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะ ถ้าไงเราทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มาสู่เมืองของเราเนี่ยนะอุปัทวะภัยอันตรายทั้งหลายอาจจะสงบระงับไปก็ได้ นะพอได้ฟังอย่างนั้นก็ เห็นพ้องต้องกันว่า งั้นเราควรทูลเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทราบว่าปัจจุบันนะพระองค์ได้ประทับอยู่ที่ กรุงราชคฤห์นั่นเองนะเป็นพรรษาที่สอง นะ ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระราชาปกครองประเทศอยู่นะ ก็เลยส่งเจ้าฤชวีที่ นะเป็นที่รู้จักของพระราชาพระเจ้าพิมพิสารพร้อมอำมาตย์แล้วก็ยกทัพใหญ่ไปเลย พร้อมเครื่องบรรณาการต่างๆมากนะ ก็ ไปถึง กรุงราชคฤห์นะ เราก็เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารนะ เราก็ได้กราบทูลว่าเนี่ย ข้าแต่พระมหาราชเจ้านะ ขอพระองค์ได้ โปรดอนุเคราะห์นะ พวกข้าพเจ้าประสงค์ที่จะ อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเพื่อโปรดกรุงเวสาลีนะเพราะว่าบัดนี้กรุงเวสาลีกำลังเกิดภัย หนักมากผู้คนล้มตายกันมาก พระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระโสดาบันอยู่แล้วนะท่านมีเมตตามากนะ แต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่จะตัดสินนะ ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปหรือไม่ก็เลยบอกว่างั้นพวกท่านก็ ไปทูลเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดนะ พวกเจ้าฤชวีก็เลยเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ กราบทูลภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองของตนเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรวจดูด้วยพุทธญาณของพระองค์ก่อนนะ ก็เลยพบว่านะ ภัยที่เกิดขึ้นนะมันมีเหตุอยู่นะ ถ้าพระองค์ได้เสด็จไปณที่นั้นนะ เราก็ แสดงรัตนสูตรนะ อาชญาของพุทธานุภาพเนี่ยจะแผ่ไปตลอด แสนโกฏจักรวาลเลยคือแผ่ไปไกลมากอาณาเขตของพุทธอาณาเขต หลังจากแสดงธรรมจบเนี่ยจะมีหมู่สัตว์ที่บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากนะเห็นเหตุแล้วว่า ไปแล้วภัยจะสงบแล้วจะมีผู้บรรลุธรรมมากนะก็จึงรับคำอาราธนานั่นเองนะ หลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารพอได้สดับว่านะ พระผู้มีพระภาคเจ้ารับนิมนต์ก็จึงได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาเสด็จยังกรุง เวสาลีหรือพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเจริญพรมหาบพิตรนะ พระราชาก็เลยกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอเวลา ให้หม่อมให้ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตะเตรียมหนทางทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะ หลังจากนั้นพระราชาก็เลยได้เตรียมหนทางเนี่ย นะจากกรุงราชคฤห์เนี่ยต้องไปถึงแม่น้ำคงคาก่อนนะ เป็นหนทางตลอด5 โยชน์ด้วยกัน โยชน์หนึ่งก็16 กิโลนะพระองค์ก็ ให้พวก ข้าราชบริพารนะเตรียมหนทางให้ทุกอย่างเรียบเตียนอย่างดีเลย นะ เราก็ทำที่พักระหว่างทางนะ โยชน์หนึ่งก็ทำที่หนึ่งโยชน์หนึ่งก็ทำที่หนึ่งรวมแล้วก็5ที่ตลอด5โยชน์จนถึงแม่น้ำคงคานะพอตะเตรียมพร้อมแล้วก็เลยทูลเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์500รูปเนี่ย ก็จึงได้เสด็จพุทธดำเนินนะ พระราชาก็เตรียมเครื่องสักการะใหญ่เลยนะให้คนโปรยดอกไม้5สีเนี่ยระหว่างทางตลอดเลยนะ เราก็พอเดินทางครบ1โยชน์ ก็มีที่พักระหว่างทางนะให้พระองค์พักเราก็ ถวายมหาทานนะ วันรุ่งขึ้นก็เสด็จต่อแบบนี้นะ รวมแล้ว5โยชน์ก็ใช้เวลา5วันด้วยกันนะ ประดับประดาดอกไม้ตลอดทางยกธงชัยขึ้นนะทำเครื่องสักการะต่างๆเป็นโอฬารเลยนะถวายเป็นพุทธบูชาพระราชานิศรัทธาพระพุทธศาสนามากนะเพราะว่ามีดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ย พอใกล้ที่จะเสด็จถึงแม่น้ำคงคาก็ให้คน ส่งข่าวไปนะยังเมือง เวสาลีว่านะ พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จดำเนินจะถึงแล้วเนี่ย ให้ชาวเมืองเวสาลีเนี่ยได้เตรียมการต้อนรับเสด็จนั่นเองนะ พวกชาวเมืองเวสาลีทราบข่าวก็เตรียมหนทางของตนเช่นกันนะ จากแม่น้ำคงคาก็ไปอีก3โยชน์ก็เตรียมเหมือนกันนะ แต่ว่า ทำเครื่องสักการะเนี่ย เป็นทวีคูณ2เท่าที่ พระเจ้าพิมพิสารทำเลยนะ พระเจ้าพิมพิสารนี่ประดับประดาเครื่องต่างๆเราก็เศวตฉัตรนะเศวตฉัตรของพระพุทธเจ้าก็2ชั้นนะส่วนภิกษุแต่ละรูปก็1ชั้นเศวตฉัตรก็คือไว้บังแดดนั่นแหละนะแต่ว่าแต่ละชั้นก็แสดงถึงความ ให้ความเคารพสักการะนั่นเองนะ พอพาเสด็จถึงแม่น้ำคงคาเนี่ยนะ ก็เตรียมเรือไว้เต็มเลยนะ ก็เอาเรือเนี่ยมาขนาบคู่กันนะเราก็ทำปรำนะเราก็มีพุทธอาฏ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็คือใช้เรือขนาบแล้วก็มีปรำเป็น นี่เลยไว้ให้เป็นที่ประทับเลยนะ พระพุทธเจ้าก็ประทับขึ้นพุทธอาฏแล้วก็พร้อมพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ส่วนพระราชาเนี่ย นะถวายการเคารพเนี่ย เสด็จตามส่งเนี่ยเดินลงน้ำเนี่ย ตามส่งเวลาเรือได้นำไปพระองค์ก็ ลงน้ำไปตามส่งเสด็จแบบนั้น ไปจนถึงน้ำถึงพระศอเนี่ยถึงคอเนี่ย ก็ส่งได้ถึงตรงนั้นแล้วก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่านะข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านะ ข้าพระองค์ก็จะรอการเสด็จกลับมาของพระผู้มีพระภาคเจ้าณฝั่งแม่น้ำคงคาฝั่งนี้นั่นเอง จากนั้นเรือก็ พาไปตลอด1โยชน์นะ16 กิโลนะเดินทางตามแม่น้ำนะ พอถึงจุดที่จะ ไปสู่เมืองเวสาลีเนี่ย ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะ เสด็จลงจากเรือเนี่ยระหว่างพอใกล้ถึงเนี่ยพวกเจ้าฤชวีก็มาทำสักการะเช่นกันนะ เดินลอยลงน้ำเลยมาถึงพระสอเหมือนกันรับเสด็จนะจากเรือแล้วก็รับมา เนี่ยพระราชาทั้งสองเมืองทำสักการะบูชาพระพุทธศาสนามากเลยนะ พอขึ้นฝั่งเนี่ยก็ขึ้นมานะ ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนะเสด็จลงจากเรือเนี่ยนะ พอเท้าของพระองค์เหยียบ ลงพื้น ของเมืองนะ ฝนหาใหญ่เนี่ยเมฆก็มหาเมฆใหญ่ก็รวมตัวเนี่ยฝนโบกขรพรรณก็ตก ทั่วพระราชพนครเลยนะ ตกใหญ่เลยพอตกใหญ่นี่ จนน้ำมันสูงขึ้นหัวเข่าบ้าง ขาบ้างเอวบ้างคือท่วมสูงเลยแล้วก็ชะพวกซากศพต่างๆทั่วพระนครเนี่ยจนลงแม่น้ำคงคาไปหมดเลยนะ เกิดฝนหาใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ก็เรียกว่าเคลียร์สิ่งปฏิกูลได้มากเลยเคลียร์ลงแม่น้ำคงคาหมดนะพอลงน้ำแล้วก็เป็นพวกอาหารของปลาเต่าจระเข้ไปนะธรรมชาติบำบัดนะ ก็พอฝนตกเคลียร์สิ่งปฏิกูลต่างๆทั่วพระราชนครนี่เคลียร์ไปมากแล้วเนี่ย พวกเจ้าฤชวีก็ทำสักการะเหมือนที่พระเจ้าพิมพิสารทำแต่ทวีคูณเป็น2เท่านะเศวตฉัตร4ชั้นสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้านะแล้วก็เศวตฉัตร2ชั้นสำหรับภิกษุในแต่ละรูปทั้ง500รูปเนี่ย แล้วก็พุทธดำเนินไปเนี่ย1โยชน์ก็พัก นะ ถวายมหาทานต่างๆเป็น2เท่า ก็ ระยะทาง3โยชน์ด้วยกันนะก็ใช้เวลา3วัน ในระหว่างเดินทางเนี่ยนะ ท้าวสักกะเทวราชพร้อมหมู่เทพเทวดาผู้มีศักดิ์ชั้นสูงเนี่ยก็เลย ลงมารับเสด็จกันเป็นจำนวนมากเลยนะ พอเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ลงมากันมากเนี่ยนะ พวกอมนุษย์ก็ต้องหลีกไปเป็นธรรมดาก็หลีกออกไปมากเลยนะเพราะ เทพเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่มีบุญญาธิการต่างๆมากเนี่ยนะพวกอมนุษย์ก็เลยหลีกไปมากเลยนะต่างๆความปฏิกูลต่างๆเรื่องกระแสมันก็เลยเบาลงไปมากเลยนะเพราะว่าเทวดานี่มาเต็มเลยนะมาสักการะพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย หลังจากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จนะ จนมาถึงประตูพระนครนะ พอถึงประตูพระนครนะก็ตรัสเรียกพระอานนท์นะ ซึ่งต่อไปอนาคตก็จะเป็นผู้ที่มีความสำคัญนะตอนนั้นยังบวชใหม่อยู่นะ ที่บวชพร้อมกันกับเจ้าสักกายะ ทั้ง6พระองค์นั่นแหละนะ ก็เรียกพระอานนท์มานะเราก็ให้เรียนเรื่องของรัตนสูตรนะ พระอานนท์นี่เป็นผู้ที่ เป็นบารมีของท่านนะคือได้ฟังอะไรแล้วจะจำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นบทรัตนสูตรจริงๆยาวนะแต่เรียนแล้วก็จำได้เลยนะเป็นบารมีของท่านนะ ภิกษุหลายรูปนะสมัยพุทธกาลไม่ได้มีการเขียนใบลานนะพระไตรปิฎกก็ใช้การทรงจำกันแบบนี้นะ เนี่ยเป็นบารมีของพวกท่านนะการทรงจำคำสอนพระสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนะ จำกันทั้งนั้นนะ ไม่ได้มีการจดบันทึกลงหนังสือนะสมัยนั้นยังไม่มีการเขียนอักษรต่างๆเป็นการทรงจำกันล้วนๆเลย พอพระอานนท์ทรงจำได้แล้วเนี่ย นะก็รับบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้านะเป็นบาตรอันสำเร็จด้วยศิลาเนี่ยนะ เราก็ ตักน้ำนะเพื่อที่จะเป็นเจริญพระพุทธมนต์นั่นเองนะ เราก็พร้อมพวกเจ้าฤชวีเนี่ยนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงตรัสว่าอานนท์เธอจงสาธยายรัตนสูตรเนี่ยไปทั่ว กำแพงพระนคร พระนครไผ่สาลีเนี่ยจะมีกำแพงอยู่3ชั้นนะ พระอานนท์ก็รับพุทธบัญชานะบาตรใส่น้ำเต็มนะเราก็เดินไปกับพวกเจ้าฤชวีเนี่ยนะ พอถึงประตูเมืองเราก็เริ่มระลึกถึง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะบารมีที่พระองค์บำเพ็ญมานะต่างๆนะจากนั้นก็เริ่มสาธยายรัตนสูตรนะยานีทภูตานิต่างๆนะ พอสาด น้ำมนต์ขึ้นไปนะ น้ำมนต์ได้ฟุ้งกระจายไปนะ พอตกออกไปเนี่ย น้ำมนต์เนี่ยมันเป็นสื่อจริงๆแล้วคือกระแสพุทธานุภาพพลังบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาด้วยพุทธานุภาพนั่นเองเนี่ย เราก็อานุภาพของต่างๆเนี่ย พอสาดน้ำมนต์ไปเท่านั้นนะพวกอมนุษย์ที่ตกค้างอยู่ก็หนีกระเจิงเลยนะ เพราะว่าพวกมนุษย์นี้อมนุษย์นี่วิบากกรรมมากจะมีกระแสพลังงานความมืดพอเจอกระแสพลังงานบริสุทธิ์ถูกชาร์จกันต้องถอยออกเป็นธรรมดาเหมือนขั้วบวกขั้วลบนั่นแหละ นะก็เลยหลุดออกนะ ทำไมสมัยนี้เราทำมนต์ไม่หลุดเลยใช่ไหม ต้องมีกระแสธรรมต้องมีพุทธานุภาพต้องมีบารมีธรรมมีกระแสธรรมที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์นะ นั่นเองนะ แล้วเวลา พระอานนท์ก็เลยปะพรมไปทั่วสาธยายรัตนสูตรไปนะ โรคที่อยู่ในตัวของ ประชาชนชาวเมืองเนี่ยนะ พอได้รับน้ำมนต์เนี่ยนะ พวกกระแสพลังงานที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวมันก็หลุดออกไปหมดเลย โรคที่เกิดจากอมนุษย์ต่างๆมันก็หายไปหมดเลยนะ ส่วนโรคที่เป็นโรคระบาดก็ค่อยๆทุเลาลงนะพวกคนก็รู้สึกดีขึ้นก็เดินตามพระอานนท์พระอานนท์ก็เนี่ยเดินรอบพระนครนอกกำแพงเมืองเนี่ยแล้วก็พรมน้ำมนต์สาธยายรัตนสูตรไปเรื่อยนะ กว่าจะครบรอบกำแพงเมืองก็ นะ4 ชั่วโมงเนี่ย พระนครก็กำแพงใหญ่นะมีอยู่3 ชั้นเนี่ย ก็เป็นปฐมยามมัชฌิมยามนะแล้วก็ปัจฉิมยามเนี่ยนะ ก็จบก็เช้าสว่างพอดีนั่นแหละนะ ก็กลายเป็นว่าพวกอมนุษย์ก็หนีหมดแล้วนะเราก็ ชาวเมืองต่างๆก็กลับมามีชีวิตชีวานะกลับมาฟื้นตัวได้ต่างๆที่ป่วยด้วยภัยอมนุษย์ก็หายได้เลยนะเพราะว่ากระแสไม่ดีมาหลุดไปแล้วนะแต่ส่วนด้วยโรคร้ายก็ค่อยๆดีขึ้นนะด้วยบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ